หน้าดุ ไอ้หน้านี่ เหมือนเจ้าระเบียบเหมือนกันนะเนี่ย แบบได้ในกล้องแล้วเขาเนี่ยแต่ละตัว
จบชั้นอนุบาล3นะครับ
Star of the Year Smarty Pants Award.
ของที่ระลึกจากทางโรงเรียนนะครับ
เด็กชายพระคินธนพรไพบูลย์
น้องสตังค์นะครับ รับใบประกาศจบอนุบาล3
Star of the Year Senior Five Award ทางโรงเรียนครับ
โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์
รับของที่ระลึกจากทางโรงเรียนครับ
ในเราด้วย รู้ทุกเรื่อง
เด็กชายภูวินธนพรไพบูลย์
นี่คนเก่งรับใบประกาศอนุบาล3ของเรานะครับ
It is my great honor to introduce to you today our graduating class. As they turn the page to the next chapter of their lives, they'd like to say something very special to you. 1, 2, 3, 4.
กินครับข้างในจะเริ่มงานแล้วต้องรีบกินลูกตั้งใจกินให้เสร็จนะครับเนี่ย teacher เรียกเลยเนี่ย Weekend กินอะไรอ่ะมีอะไรเล่นเนาะ
มีแต่ของเล่นพัง
อ่ะ
ไม่ใช่ มีฟุตบอลเยอะมาก14
โหฟุตบอลเหรอเยอะเลยเหรอ
ไม่เห็นมีฟุตบอลมี14ลูก
โห14ลูกเลยเตะกี่คนอ่ะลูก 14ลูกอ่ะ
ก็ต้อง เร็ว เจ้าดื้อ เร็วเจ้า ไปเติมมัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
我想睡在车场。
ทุกสิ่ง ทุกอย่างมาด้วยกัน เพราะเธอ
ไปกับชื่อจีน
มา
ไป
ฉัน ไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลา เป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
โอเค บทเพลงของ
อย่าลืมกล่าวขอบคุณนะครับ มองหาคุณพ่อคุณแม่เจอ ฝากคุณครูประจำชั้นอนุบาลนะฮะพาน้องเข้าแถวก่อนนะฮะ
มาเร็ว
ต่อไปครับ
อาทินทอยแล้วเพื่อนกันแต่เล็กแต่น้อย
เสร็จแล้ว เยอะแล้วนี่ เสร็จแล้ว ถ่ายเสร็จแล้วนี่ถ่ายวิดีโอ ถ่ายแล้วนี่ถ่ายวิดีโอ ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วนี่ ระวังล้มระวังล้มระวังล้ม
How about the weather?